ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามผู้ตามติดกัน <laughs> นะผม ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะฮะอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะครับกับวันนี้ครับวันนี้ก็มารออยู่ที่สนามบินแล้วนะฮะนะฮะโรงแรมที่ใกล้สนามบินนะสนามบินอะไรก็ไม่รู้ผมไม่อยากจำชื่ออะไรเพราะแก่แล้วไม่อยากจำอะไรสักอย่าง นะฮะเอาตาดูอย่างเดียวเอาอารมณ์ ความรู้สึกนะฮะความสุขอย่างเดียว นะครับไม่สนใจจดจำหาอะไรสักอย่างแล้ว นะมันใกล้ตายแล้วขอมีความสุขนะครับเพจนี้นะฮะที่ลูกศิษย์ทำขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ นะพวกเราที่เป็นคนแก่ด้วยกันนะฮะ มันคิดกันอย่างนั้นนะฮะแล้วก็บางครั้งก็เป็นเรื่องของเด็กด้วย นะฮะให้กำลังใจเด็กๆนะฮะ เออ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะผมนั้นก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขของผมไปวาดรูปเล่นไปนะฮะเที่ยวต่างประเทศบ้างขี่มอเตอร์ไซค์ที่ชอบ นะฮะเดี๋ยวก็ไม่มีแรงขี่แล้วนะฮะมาเจอคนสิงมอเตอร์ไซค์นะฮะทั้งโลกแม่พบปะกันแล้วก็ชอบใจกันนะเป็นความสุขนะฮะ อ่าชีวิตก็ไม่มีอะไร นะครับ ก็แก่แล้วก็ไม่ควรคิดอะไรสักอย่างไม่ควรเอาอะไรสักอย่างไม่ต้องเอาเงิน นะ ไม่ต้องเอาเงินไม่ต้องเอาภาระ <laughs> อย่าเอาภาระ ภาระเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดทำให้เราไปไหนไม่ได้นะฮะ นะดังนั้นต้องอิสรภาพเสรีต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อจะได้ไปในทุกที่ที่เราต้องการแล้วความสุขทุกวินาทีเวลาเราเหลือน้อยยามเป็นหนุ่ม นะฮะเราสู้เราเหนื่อยเราลำบากยากแค้นแสนสาหัส เวลาแก่เฒ่าต้องทิ้งทุกอย่างเหลืออย่างเดียวคือความสุข นะไม่มีภาระไม่มีสิ่งใด ที่ทำให้เราหนักใจ ทำให้เราเครียดนะฮะมีความสุขปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็ท่องเที่ยวไป แบบไร้จุดหมาย นะไม่ต้องตั้งใจอะไรสักอย่างและอย่าจำนะ พี่น้องตาแก่ทุกคนอย่าจำอะไร อย่าจำอดีต นะ อย่าหวังอนาคต จงอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขทุกเสี้ยววินาทีเพราะเวลามันมีค่า นะเดี๋ยวเราก็ตายหาแล้วต้องให้เวลามันเป็นประโยชน์ที่สุดนะฮะต่อความสุขของเรา ความสุขเป็นที่หนึ่งไม่ใช่เงินเป็นที่หนึ่งครอบครัวเป็นที่หนึ่งไม่ใช่ นะครอบครัวมันก็รอดไปหมดแล้วทุกอย่างมันสบายแล้ว นะ เราดิ นะจะตายอยู่แล้ว ยังไม่เคยมีความสุขเลยในชีวิตนี้ชิบหายแน่นะพี่น้องครับก็เพจนี้ก็ สร้างขึ้นมาเพราะอย่างนี้แหละเพราะไอ้ตาแก่คนนี้มีความสุขที่แท้จริงก็ยังแบ่งปันครับพี่น้อง จึงแบ่งปันให้ เพื่อนๆตาแก่ด้วยกันนะฮะ ให้ได้มีความสุขบ้างเดี๋ยวนี้เยอะนะคนแก่ลุกขึ้นมาเที่ยวกันมากมายนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ห่วงตัวเองนะฮะรักตัวเองนะครับขอบคุณครับตาแก่ทุกท่านสวัสดีครับกลับกรุงเทพแล้ว และไปเชียงรายแล้ว สวัสดีครับ